ห้า จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาศาสโนวาท ประกาศคำสั่งสอนพระองค์บวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันนี้เป็นวันศาสตร์ไทย วันแรมสิบเพราะเขาไม่มีธาตุสี่ อาจจะนั่งอยู่ข้างเราก็ได้ เราไม่รู้เรามองไม่เห็นคุณโยม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาจะกลับไปสู่ภพภูมิเขาแล้วจะไปเสวยวิบากกรรมของตนเองแต่ก็รอรับส่วนบุญจากญาติญาติ วันนี้หลายๆดวงวิญญาณอาจจะรอรับตอนที่เรากรวดน้ำอุทิศไปให้ แต่อีกหลายๆดวงวิญญาณต้องนั่งเหงาคุณโยมเพราะญาติญาติมัวทำงานหรือไม่มีโอกาสได้ทำบุญ เราดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณเนี่ยอาฆาตคุณโยม เป็นปู่ย่าตายายทวดแท้ๆมารอรับส่วนบุญจากลูกหลานนะว่าจะได้ขึ้นมารับส่วนบุญนี่มันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆและเมื่อขึ้นมาแล้วลูกหลานละเลยไม่ทำบุญความกุศลอุทิศให้ เหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้นอาฆาตสาปแช่งลูกหลานก็มีคุณโยมถึงกับทำมาหากินไม่ขึ้นก็มีดังนั้นแล้วโยมถือว่าโยมมาวันนี้นะ ได้มานุ่งขาวห่มขาวได้มาทำบุญทำกุศลคุณโยมถือว่าเราเป็นคนที่มีความกตัญญู ในตำนานว่าไว้ว่าอย่างไร ทำไมถึงมีวันนี้คุณโยม ในสมัยครั้งหนึ่งเนี่ยมีพี่กับน้องสองคน พี่ชื่อมหาการน้องชื่อว่าจุลการคุณโยม มหาการกับจุลการเป็นพี่น้องกันนรกเปรตอสุรกายต่างๆก็จะมานะขึ้นมารับ บุญรับกุศลจากญาติที่อยู่อย่างโลกมนุษย์ใบนี้ และเมื่อขึ้นมาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ ญาติโยมทั้งหลายดวงวิญญาณเหล่านั้นนะก็จะกลับคืนสู่ณที่อยู่ของตน วันนี้นะเราชาวพุทธ ในไทย จึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากคุณโยม ให้ความสำคัญอย่างไร ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ เราดวงวิญญาณทั้งหลายจะกลับภพภูมิคุณโยม เราเกิดมายังโลกใบนี้กันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เคยเกิดเป็นคนเคยเกิดเป็นหมาเป็นแมวเกิดเป็นเทวดา เราเคยทุกอย่างคุณโยม แต่เราไม่สามารถที่จะจำภพภูมิเราได้ ดังนั้นวันนี้วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ถือเป็นวันที่เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นการตอบแทนคุณของบรรพชน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วันศาสตร์ศาสตร์แปลว่าฤดูศาสตร์แปลว่าใหม่คุณโยม เพราะฉะนั้นทางภาคกลางของเรา นะเรียกว่าศาสตร์เดือนสิบ